เพื่อนๆที่ใช้เครื่องปริ้นนะครับของยี่ห้อ HP นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ หากอยากจะปริ้นผ่านมือถือนะครับ ผมมีแอปตัวหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำครับให้ปริ้นผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวลองไปดูในคลิปกันครับ
จากตัวอย่างนะครับ ผมมีเครื่องปริ้น HP เอ็ม สองแปดหนึ่ง เอฟ ดี ดับเบิลยู อยู่หนึ่งเครื่องนะครับ ผมจะทำการทดลองปริ้นผ่านแอป HP โดยผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ และนี่คือแอป HP Smart นะครับ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดจาก App Store ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการ Add Printer ครับ Add ได้ สอง แบบนะครับ Add แบบ Manual นะครับ คือด้านบนนะครับ หรือ Add แบบ Automatic นะครับ ตัว ระบบของตัวแอปนะครับ ก็จะสแกนเครื่องที่อยู่ในระบบเราเตอร์ของเราเองนะครับ ว่าเครื่องไหนบ้างที่มีการเชื่อมต่อผ่านระบบ Lan นะครับ หรือ Wi-Fi นะครับ เขาก็จะหาเองนะครับ ตอนนี้กำลัง search อยู่นะครับ เมื่อทำการค้นหาสำเร็จนะครับ ตัวปรินเตอร์ก็จะโชว์อยู่ในระบบแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ปรินเตอร์ เอ็ม สองแปดหนึ่ง เอฟ ดี ดับเบิลยู ของผมเนี่ยเชื่อมต่อกับเราเตอร์ผ่าน Wi-Fi ของตัว ระบบของเครื่องอยู่นะครับ คราวนี้ย้อนกลับไปนะครับ ผมจะลองมาตั้งแบบ manual บ้างครับ ย้อนกลับด้านบนนะครับ จะเป็นการ search หาปรินเตอร์แบบ manual นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่อินเทอร์เน็ตเคเบิลนะครับ แบบนี้นะครับ Continue ครับ ก็จะ search หาเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าปรินเตอร์ของเพื่อนๆอยู่ในระบบ LAN อยู่แล้วเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้เป็นแบบ automatic ด้านล่างเลยดีกว่านะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกไปที่ตัวปรินเตอร์ครับ รอสักพักนะครับ ตัวแอปก็จะทำความรู้จักกับตัวปรินเตอร์โดยอัตโนมัตินะแบบนี้ครับ คือ ready แล้วก็คือพร้อมพิมพ์นะครับ อันนี้ผมจะลองสั่งปริ้นนะครับ นี่ครับพอ HP Printer ของเราอยู่ในระบบวง LAN นะครับเขาก็จะเห็นโดยอัตโนมัตินะครับ ก็อยู่ที่เราจะเลือกปริ้นแบบไหนนะครับ อันนี้ผมจะลอง test ดูนะครับ test จากแอปนะครับ ลองสั่งพิมพ์ดูครับ เรียบร้อยนะครับ สามารถสั่งปริ้นได้ตามปกติครับ
หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้นะครับ ผมฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ